โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันเลยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ แบบยังไงอะผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มความเร็วอินเทอร์เน็ตนะฮะ เราต้องมีแอปนี้ก่อนนะครับ เข้าที่ Play Store แล้วก็โหลดตามผมเลยนะครับ นี่ครับเจ้าแอปนี้ครับ โหลดเสร็จปุ๊บกดติดตั้งเลยครับ กดติดตั้งปุ๊บนะฮะ โอเค เพิ่มความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับ ตอนนี้เน็ตผมหนึ่ง เอ็ม บี พี เอส นะครับ ผมจะเพิ่มนะครับผมดูมันจะได้สักเท่าไหร่นะครับ ก็โหลดไปก่อนนะครับผม เรามาดูกันนะครับผมว่าคนให้อะไรเป็นไหนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาตั้งค่าตามผมเลยนะครับ พอโหลดเสร็จตั้งค่าตามผมนะครับ นี่พอโอ้สุดยอดเลย <laughs> ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เจ๋งไปเลย ก็แอปนี้เพิ่งมาใหม่นะครับผมยังไม่ค่อยมีคนรู้นะครับ ว่าแอปนี้ดีเท่าไหร่นะครับเพิ่งมาใหม่ไม่ถึงหนึ่งเดือนเองครับ เพิ่งมาสองสัปดาห์ได้เองนะครับ โอเค ประมาณสองสัปดาห์ได้นะครับ ก็รอโหลดไป เดี๋ยวทำตามผมเลยนะครับ สี่จุดห้าดาวนะครับ หนึ่งพันคน โหลดเสร็จกดเปิดเลยครับ ตอนแรกมันจะขึ้นมาอย่างนี้ครับ กดยกเลิกไปก่อนครับ อย่าเพิ่งไปวางใจแอปพลิเคชันมันครับ กดเข้าไปที่บล็อกซี่อ่ะ อ่านไม่ออกครับโปรอะไรสักอย่างอ่ะ อันแรกเลยครับ กดเข้าไปอย่างนี้ครับ ชื่อ ชื่ออะไรก็ได้ครับ แต่ชื่ออะไรก็ได้นะ กดอะไรก็ได้ชื่อ T I E E ชื่ออะไรก็ได้ครับ แล้วแต่คนตั้งมั่วๆก็ได้ แล้วก็ แล้วก็ เซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์ address นะครับ ทำตามผมเลยนะครับ หนึ่ง ศูนย์ สาม จุด หนึ่ง สี่ จุด แปด จุด สอง สาม เก้า นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนครับ แปดศูนย์แปดศูนย์ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น นี่ครับ ตัวนี้เลย แล้วก็ username ครับ ลบไป ลบไป อย่างนี้ แล้วอันนี้ก็ลบไปครับ แล้วก็กดเซฟเลยครับ อ่า พอเสร็จปุ๊บ เข้ามาที่ตรงนี้ครับ เอ่อ ข้างๆครับ ขีดๆอ่ะ กดเลย แล้วก็กดมาที่อันที่สามนะครับ นี่ครับ มันจะมีสองตัวนะครับ กดอันแรกครับ แล้วก็กดอันแรกเป็น on นะอะไรสักอย่างครับ แล้วก็อันที่สอง อันที่สองก็เป็น อันที่สองตรงนี้ครับ อันที่สองเป็น เอ่อ ไม่ต้อง ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วอันที่สอง ไม่ต้องเปลี่ยน แล้วก็ตรงนี้ ไม่ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ อ่า หรือเปล่า อ่า น่าจะใช่แหละ ไม่ต้องเปลี่ยน แล้วก็กดตรงนี้ กดลบตรงนี้ให้หมดเลยครับ เห็นด้านล่างเขาเว็บอะไรเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็กดตรงนี้ครับ กดปุ๊บ กดเลื่อนให้ลบให้หมดเลย ลบให้หมดเลยครับตรงนี้ ลบเลย แล้วก็กดดอกจันตัวเดียวครับ แล้วก็กดเซฟ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวลืมอะไรไปวะเรา ก็ถูกแล้วเลย กดเซฟดิ ทำไมเซฟไม่ได้วะ จันสองดอกก็ได้ ไม่เซฟไม่ได้ ก็เจอ เดี๋ยว เป็นไรวะ เซฟ อะไรของมันเนาะ ไม่กดเซฟไม่ได้ เอาตรงนี้คือไม่ไม่ต้องมายุ่งมันแล้วครับตรงนั้น อ๋อ ผมลืมกดตรงนี้ครับเมื่อกี้ ตอนแรกมันเป็นแบบนี้อยู่ กดแบบนี้ครับ กดด้านบนอย่างนี้ กดเซฟ แหมเห็นไหมครับ แล้วก็ด้านบน กดตรงนี้เหมือนกันครับ กดตรงนี้ แล้วก็กดเซฟครับ ข้อความอะไรเยอะแยะไปหมด ก็กดลบให้หมดเลยนะครับ เมื่อกี้ผมงงๆอะ <laughs> รบกวนดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับ ถ้าช้าไงก็ขออภัย แบตผมก็จะหมดแล้วนะครับ กดดอกจันตัวเดียวครับ กดเซฟ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็เราลบอันที่สองออกครับ ไม่ต้องไปสนใจอันที่สอง ลบไปเลยครับ เมื่อกี้ผมไปเผลอไปกดอันที่สองครับ พอกดเสร็จนะฮะ ก็แค่นี้แหละครับ เราก็กดอันที่สามแล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้ครับ อี พี เอ็น อี พี เอ็น on นะครับ กดเปิดไปเลยครับ อย่างนี้ครับ ฉันวางใจแอปพลิเคชันนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใช้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ก่อนใช้เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูก่อนนะครับผม ว่าผมเน็ตของผมเนี่ย ความเร็ว หนึ่ง เอ็ม บี พี เอส จริงๆนะครับ โอเค ลองดูครับ หาเซิร์ฟเวอร์ที่ดีที่สุดอยู่นะครับ รอสักครู่หนึ่งเนี่ย กดเริ่มการทดสอบเลยครับ เออแบตเลยสิ โอเค ไปเลยนะผมก็เน็ตผมหนึ่ง เอ็ม บี พี เอส ไม่ลด speed ครับหนึ่งสัปดาห์เก้าสิบเก้าบาท นี่ครับหนึ่ง เอ็ม บี พี เอส อัพโหลดก็หนึ่ง เอ็ม บี พี เอส นะครับ แค่หนึ่งครับ โหลด เนี่ยนะผม แล้วก็เราไปดู เปิดลองไปลองเปิดดูครับ เปิดเจ้า เอ พี เอ็น เลย เดี๋ยวค้าง นี่เปิดตรงนี้เลย กดเข้าไป แล้วก็กดฉันวางใจแล้วก็กดตกลงเลย นี่ครับ มันก็จะทำงานอย่างนี้ครับ ทำงานใช่ไหม พอมันทำงาน แบบนี้นะฮะ เราก็ลองไป เช็คอินเทอร์เน็ตอีกรอบหนึ่ง ดูจะเป็นยังไงครับ มันจะเพิ่มความเร็วสักเท่าไหร่ กดเริ่มทดสอบใหม่ครับ ดาวน์โหลดเนี่ยมันจะไม่เพิ่มนะ มันจะ เพิ่มอัพโหลดนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็มารวมกันนะครับ รวมกันเมื่อกี้เน็ต เมื่อกี้เน็ตแรงก็ที่สุดก็คือสอง เอ็ม บี นะฮะ สอง เอ็ม บี พี เอส เองนะครับ ซึ่งถือว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ เอ้ย ก็แรงอยู่นะครับ ก็ดู YouTube ลื่นอยู่ เมื่อกี้แค่สองเองนะครับ ดาวน์โหลดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ นี่ครับ ความแรงเพิ่มขึ้นเยอะเลย เป็นหกครับ หก เอ็ม บี พี เอส รวมกันก็เจ็ดนะ เจ็ด เอ็ม บี พี เอส ถือว่าแรงมากนะครับ โอเค กดเข้าไปดูเลยครับ ดู เอ่อ ดู YouTube ครับ โอเค สอนอย่างละเอียดเลยนะ ก็เวลาคลิปอาจจะยาวหน่อย แล้วแบตก็หมดด้วย <laughs> ดูลองดู YouTube ดูนะฮะ ว่าแรงไหม สักครู่นึงครับ อย่าละทำไมจอดำอันนี้ ค้าง โอ้ยค้าง โอ้ย โอเค กดเข้า YouTube ใหม่ครับ YouTube ตรงนี้ กดเข้าไปเลยนะครับผม เราจะได้ ดูความเร็วของมันนะครับ นี่ครับ มันก็ดูได้นะครับ ลองดูอะไรดี ดูอะไรดีวะ อะไรดีวะ นี่อันนี้ก็ได้ กด คุณภาพครับ คุณภาพครับ ปรับไปเลยครับ เท่าไหร่ก็ได้ครับ สี่ร้อยแปดสิบไปเลยครับ โอเคนะฮะ ก็ดู YouTube ได้ปกตินะฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะ คลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะฮะ โอเค สวัสดีครับ